กราบสบายดีพี่น้องปองปาย ตอนนี้ข้าพเจ้าก็สิลังกำลังเดินทางไปหาสาวปึอเนาะ ไปหาเมนูหยังตำกะเทยหีเหล็กว่าซั่นไปเบิ่งว่าตำกะเทยหีเหล็กนี่เพิ่นมีหยังใส่แหน่ เดี๋ยวพากันไปเบิ่งกันบ่มากับไผดอกก็มากับ
สบายดีพี่น้องกำลังจะไปหาแม่ปื้อเนาะ
กับสาวคำเก
ไปกินตำกระเทยฮีเล็กกันเนาะ
แซ่บบ่ตำกะเทยหีเหล็ก
อันนี้ก็บ่ทันได้เคยกินได้ก็ตำตำกระเทยฮีเล็กกำลังสิได้กินมื้อนี้เนาะก็เลยว่าสิไปกินอยู่ร้านแม่ปื้อนะมื้อนี้เนาะ
เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปเนาะ อีกประมาณสองกิโลก็ฮอดแล้วร้านแม่ปือ แม่ปือคนสวย อ่า พี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้ฮอดร้านสาวปึอแล้วเนาะ อยู่ทางหน้านี่ฮอดร้านสาวปึอ สาวปึอร้านตำส้มบ่ทันปิด ช่วงนี้ขายดิบขายดีแต่ว่ามื้อหนึ่งสิบซาวครกห้าสิบครกร้อยครก นี่เด้เด้ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
เพิ่นกำลังนั่งกินเพิ่นกำลังนั่งกิน
ฮอดแล้วร้านสาวปึอฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว
โยโยโยออกไปด่วน
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
ไปตะตื่น
มาเยอะขวัญ
จ้า
โอ้ยคนเมามาแล้วจังเลยซ้ำแดงจังเลยเขียว
ขายดีแรงเด้อสาวปึอ
กินโออิชิจนมาตาล่าย
กินโออิชิซื้อบ่นี่
คน มันเมา
กินโออิชิตาลาย
มันเมามาแล้วอยู่เมืองหนาวเมื่อกี้โอ้ยเจ๊สิว่าบ่ได้ยินหนาวเมามาแล้วมาซ้ำแดง
ใช้ตำกะเทยหีเหล็กหั้น
นั่นดิ
ถ้านั่งตำกินในนี่ก็เธอฮีเลย
กะเทยหีเหล็กมันมีอิหยังแหน่
เนี่ยไหนกระเทยตำกระเทยฮีเล็กมันมีหยัง
ฮะ
มันมีอิหยังแหน่กะเทยหีเหล็ก ข้าวปุ้นบ่ ข้าวปุ้นเขาเอิ้นแม่เฒ่าหัวงอกเนาะ <laughs> ยอมีบ่
เดี๋ยวเนอกกระเทยฮีเล็กเนาะยอเออเลยยอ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 
นี่
ยอ ยอนั่นเขาเอิ้นหยัง อั่น หมากไก่หำยาน
สามสิบกีบอะ
สามสิบปีบ่
ยอเขาเอิ้นหมากไก่หำยาน อ้าย นี่เด้ๆ
แล้วเขาก็มีตีนไก่น้ำเนาะ
นี่ๆตำกะเทยหีเหล็กมียอ
มันเปื่อนมึงไปคนออกมาอีปู
แล้วเขาก็มีกุ้งแอนปลาหมึกน้ำเด้อ
กุ้งเอ็นปลาหมึก
<laughs> เยอะแยะ
อ้ามามุกห่านแม่บ่นี่บอ
มาบุกร้านเจ้านี่แหล้ว
แม่เวลาตำตำส่งท้ายเบิดแล้วกับไปว่าแม่กับเอาเบียร์
เอาลูกลูก
ขายจนสิเบิดป๊า
แซ่บหอยสด
ขายดิบขายดี ดีแรง
ไปต่อเขาบอกขอไปบอก
อยากอันนั้น
ปึอ มื้อนี้ได้จักครก
ประมาณห้าสิบโคกนี่เดียวหาหกสิบโคกนี่เดียว
ป๊าด เครื่องตำ
เบาๆ
เอาเครื่องตำคือยังหลายอยู่ปึอ
มาลาย
หาซื้อมาหลายบ่ มามื้อนี้มีตำกล้วยเด้อ
วันนี้อากาศมันอยากครึ้มแน่
มื้อนี้มีตำกล้วย
สิเบิดแล้วแม่
เสียบน้องหอมหน่อยหอย
เครื่องตำมันก็ยังเต็ม อันนี้ซื้อข้าวสองเทื่อเด้อนี่เด้อ บ่ซื้อเทื่อทำอิฐหั้นเบิดแล้ว
เดี๋ยว
ตำยังดีค่ะ
ตอนนี้ก็สนใจตำกระเทยหีเหล็กตอนนี้หั่น
น่าจะกินตำเลย
มันมีส่วนประกอบอิหยังแหน่
ตำติลูกมาสิพาตำ
อืม ตำ นี่สาวปึอกำลังตำกระเทยหีเหล็กให้กินนี่เด้อ
ไม่เปลืองพริกด้วยแหละ
เอาพริกจักหน่อย
เจ้าหน่วยวะ
นับอายุใส่เนาะประมาณเดี๋ยวสองสามคนเดี๋ยวสี่ห้าสิบหน่วย
อืม
อันนี้น้ำตาลเด้อโอ้ยบ่มักหวานปานใดเอาออกคืน
อูมามิเด้
ร้านนี้จะดินแป้งนัว
<laughs> ร้านนี้เพิ่นว่าเน้น เน้นอูมามิเพิ่นว่า
ตำโดกแม่จะปรุงให้
มีเครื่องตำเพิ่น
ทำงานสดๆเลยพี่น้องนี่สดๆเลยปลอดสารพิษ
ซื้อข้าวสองรอบเด้อนี่เด้อตำหมดมื้อเบิดวัน
จากสวน จากสวนเอาเองเนาะ จากสวนล่างป่าเนาะ
ก็นั่งว่าสิปิดร้านนะเพราะวันค่ำเลยเพิ่นก็เลยว่าสิมา
อันนี้ส่วนประกอบของตำกระเทยหีเหล็กเพิ่น ทาง เอฟ ซี อยากเบิ่งว่าตำกระเทยหีเหล็กมันมีอิหยังแหน่
อันนี้บ่บอกคือสิรู้จักเนาะว่าบักเด่น
บักเด่นเขาบ่ให้เอิ้นบักเด่นเขาเอิ้นบัก บักไอ้ห่ำ
ไปหำผู้ชายขึ้นใหม่บ่สิ่งแดง
<laughs>
แมนบอกให้ห้ามผู้ชายขึ้นไหมนะ
ยอเขาบ่ให้เอิ้นว่ายอเด้อ เอิ้นว่าหำหนังยาน
อันนี้หมากอิหยังนี่บ่
หำยาน
หมากเอิกบ่
เออเออ
เป็นหยังคือเอิ้นหมากเอิกคือเอิ้นหมากเหลือง
มันมีนมติมันเอิ้นบักเอิก
นี่หมากนาวดูดูดูปลาร้าดูปลาร้าดูปลาร้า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 ร้านนี้จะเน้นตอนค่ะ
โอ้ย เป็นตาแซ่บตอนมัน
ร้านนี้เน้นตอนปลาร้าค่ะกระปูด้วยค่ะตำหมักตองกับใส่กระปูตอนปลาแหลก
หอมอยู่ห่วยๆ
ตำหมักกอยตัวนี้กับใส่กระปูตอนปลาแหลกพี่น้องนี่กระปูดิบๆสดๆเลยมีผักกะแยงใส่พร้อมจ้า
หอมเนาะ
แซ่บแรงบ่
มีสองปลาแดกจ้ามีปลาแดกสุกกับปลาแดกดิบค่ะ
เลียศอกโลดแหล้ว
ค้าหกเขาได้เฮ้ยเฮ้ยค้าหกเขาได้เฮ้ย
เจ้าเก่าค่ะตายเจ้าเก่า
หาโคกพอได
<laughs> เจ้าเก่าเจ้าเดิมบ่
ล้างหกขุนยาง
มา ไป บักเด่น บักนาว บักเอิก มาส่วนประกอบของตำกระเทยหีเหล็กเรา
สิตายเนาะสูเนาะมาก็มาตอนกูกินน้ำซ่าเนาะ
รสชาติมันจึง ไฟ อิหยังนี่
ดูเอาเส้นแก้วไม่ในตู้เย็น
มะฮุง
ต้องแก้ว
บักหุ่งไว้เอิ้นบัก
อันนี้ลังกอลังกอ
บักหุ่งไว้เอิ้นบักหุ่ง เอิ้นฝอย เอิ้นฝอยขัดหม้อเพิ่นว่า
อันนี้ลังกอ
อื้อ เบิ่งสีหน้าเพิ่น ตำกระเทยหีเหล็ก <chuckles>
ลังกอใส่ได้ดูเส้นแก้ว
สับปือกับสับปีมาเจอกัน
พอแล้วมันคือยาวใส่เส้นแก้ว
อู้ยั่วๆ
แครอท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 
แคลาย ถั่วฝักยาว หอม
หอมเปรย์
หอมเปรย์
ลูกบอกใครไม่เน้นหน่อยหนึ่งลูก
มันมีหยังอีก มีข้าวโพด
อันนี้ข้าวโพด
อ๋อสีหน้า
มันข้าวโพดอันนี้เด้อสาลี
สีหน้าเป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ย พู้น
เป็นหยังจึงว่าเอิ้นตำกะเทยเพราะว่าเขาเน้นความสีเหลืองสิมีไข่นำอีกมีแครอทแครอทนำอีก
มันมีไข่นำอีกเนาะนี่เนาะ
นี่ก็มียอเพราะว่ายอมันก็คล้ายคือแบบว่ามันเป็นไม้แบบว่าหนังอิหยังหั้นเนาะ
อืม
ส่วนว่าซ้ำสิเข้าไปฮอดมันต้องได้ผ่านตัวนี้ไปก่อนจั่งค่อยฮอดชั้นใน <laughs>
มันมีไข่อีกเนาะ
มายอนี่ลูก
มีไข่ไก่เพิ่นว่า นี่ นี่หยังนี่
อันนี้คือสไบนางก็คือน้องงัวกะเทยจ้าน้องกะเทยเพราะว่าเรียกว่าตำกะเทยก็คือน้องกะเทยค่ะน้องกะเทย
ยั่วๆ อืม นี่แหละตำกะเทยฮีเหล็ก เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ชิ้นชิ้นส่วนของที่เพิ่นใส่มีประมาณนี้ล่ะ
นี่
ปกติขายครกเท่าใดส่ำนี้
โคกสามสิบพันกีบพี่น้อง
สามสิบพันกีบ
โคกสามสิบพันหนึ่งดอกพี่น้อง
ประมาณแปด
ความกินความแซ่บบ่ให้ว่าหรอก
ประมาณแปดสิบบาทเนาะ
ลูกค้ากินไปได้โคกหนึ่งต้องมาซื้อโคกที่สองเพิ่นว่านี่
ประมาณแปดสิบบาทเด้อ
นี่นี่ยั่วๆยั่วๆ
อืม ถ้ากิน
น่ากินจังเลย
หอมฮ่วยฮ่วยหอมปลาแดก เดี๋ยวบ่ซิมแม่นบ่นี่
กินปลาแดกเตะหลังเหินเนาะ
เดี๋ยวบ่ซิมแม่นบ่
ข้าวปุ้นห้องจานนี่มีข้าวปุ้นใช่น้ำ
นี่โฉมหน้าของตำกะเทืยฮีเหล็ก
อ ม เฮียบางสีสันก็เป็นตะกินอยู่นอนเพชรเนาะมื้อแลงก็เป็นมาแล้วเด้อ
<chuckles> อิหยังมื้อแลง <chuckles> ฝากแหน่ติฝากฝากตำกะเทยฮีเหล็กเพิ่นแหน่
ศาสตร์ที่เป็นควันนี้ให้ทำเนียมคือนกเจ้าเด้หนอยามเมื่อบินผ่านฟ้าให้ขาวแจ้งดังนกยาง <laughs> เดี๋ยวแม่บอกว่าสิกินน้ำซ่า
<chuckles> ฝากตำ
น้ำซ่าคืออะไรกับตำกันนะ
ฝากตำกะเทยฮีเหล็กแหน่
ให้ถั่วดินก่อนเด้อพี่น้อง
แซ่บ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 อ่ะฝากตำกระเทยฮีเหล็กเนี่ย
เอาฝากเด้อฝากเด้อฝากเด้อพี่น้องฝากมันลองผู้ใดกายผ่านมาทางนี้ก็มาลองชิมเบิ่งรสชาติร้านตำกะเทยเนาะนี่ๆๆโอ้ยน้ำซะมาแรงแท้ร้านตั้งอยู่หน้าศูนย์วัฒนธรรมเด้อพี่น้องเด้อหลักเจ็ดเด้อเมืองปากเซเส้นทางเก่าเส้นทางเลขที่สิบสามร้านตำกะเทยปากเซตายสตอร้านตำกะเทยตายสตอร้านสะปือหั่นแหละเนาะ
ตักอย่างนั้น อืมโอ้ยเสิร์ฟ
ร้านสะปือเจ้าเก่าจ้าปลาแดกเจ้าเก่าปือเจ้าเก่าแกงหน่อไม้เจ้าเก่า
แซ่บ
เบอร์โทรก็คือเก้าห้าแปดหนึ่งสองเก้าสามเก้าเนาะหรือว่า Facebook ตาตาตายดวงสา
อืม
บ๊ายบาย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
เดี๋ยวมาชิมกันต่อเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปลองซิมเดี๋ยวเราไปซิมกันเนาะ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ในเด้อฝากกดติดตามในเด้อกดกระตากของตะไคร้ในกดแบบโฮดิ้งให้ในเด้
คลิปคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าเจอกันใหม
อ บ๊ายบ่าย